สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตากร่วมกับชุมชนคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ วัดอัมพวัน ตำบลป่ามะม่วง จัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันฉัตรมงคลประจำปี 2563 ค่ะ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตากร่วมกับชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบวัดอัมพวัน ตำบลป่ามะม่วง อำเภอเมืองตาก จัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันฉัตรมงคลประจำปี 2563 โดยมีนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธาน เปิดนิทรรศการร่วมด้วย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตาก หัวหน้าส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่ รูปแบบการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติมีทั้งภาพ และเนื้อหาที่ครบถ้วนอาทิ ความหมายของวันฉัตรมงคล พระราชประวัติ พระปฐมบรมราชโองการ พระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช 2562 พระราชกรณียกิจ พระอัจฉริยภาพ การเผยแพร่ ข้อความเฉลิมพระเกียรติ การประดับธงตราสัญลักษณ์ พระราชพิธีบรมราชาภิเษก รวมทั้งตั้งโต๊ะหมู่บูชา ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์ พร้อมเครื่องราชสักการะ และจัดให้มีสมุดลงนามถวายพระพรเป็นต้น โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้มอบถุงยังชีพจำนวน 100 ถุง ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ตำบลป่ามะม่วง ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น